ฉันนี่จะตายก่อนนะจ๊ะนาย เหนื่อยเหลือเกิน
โอ้ยขอบใจมากที่ไปนี่ก่อน แก้มัดก่อนเร็ว โอ้ มันก็ไม่ได้มัดไว้นี่หว่าเนี่ย เออ มันหลุดไปนานแล้วขอบใจมากชื่ออะไรเนี่ย
อีนี่อีนี่ฉันนี่มีชื่อว่าเหมย เออ
เฮ้ย
มา
แขกมีเมยแต่เมยนี่มันหงสานะ
มาราตีนะจ๊ะนาย
มาลาตี
อีนี่นี่เห็นว่าพระองค์เป็นคนดีเลยมาช่วยไว้นะจ๊ะนาย
ขอบใจมากมาลาตีถ้าเธอไม่มาช่วยนะฉันคงตายไปแล้ว เหนื่อยมากไหม โหเหอผึ่งหมดเลยเนี่ย ขอบขอบใจนะนี่ ฉันน่ะ เหมือนได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาเพราะเธอคนเดียวเลย ฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนเธอเอาแบบนี้ เธอกับฉันเนี่ยไปอยู่ที่อโยธยาด้วยกันจะแต่งตั้งให้มาราตรีเป็นถึงพระมเหสีของฉันเลย
โอ้โหอีนี่จะพาอีฉันนี่ไปเป็นมเหสีหรือจะนาย
ถูกต้อง
และอีนี่ไม่กลัวใช่ไหมนาย อีนี่ฉันจะเป็นคนแขกนะจ๊ะนาย
อะไร มันคืออะไรเนี่ย
ลิโพ
ลิโพคลิปคลิปนี่ด้วยอ๋อลิโพจะกลัวทำไมเล่านี่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฉันรับรู้ทุกอย่างอยู่แล้วเธอเป็นคนดีเป็นคนมีน้ำใจ ไปอยู่ด้วยกันนะ
จะนาย
หายเหนื่อยยัง
ขอยังชัว
เดี๋ยวเหนื่อยต่ออีกรอบนึง
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับพี่น้อง
ไหวเปล่า โอ้โหเดี๋ยวบอกเหนื่อยไง พี่รักสามวัยไม่ยอดดวงใจหลายปีปี
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
พี่รักสามวัยไม่ยอดดวงใจตั้งนานหลายปีถูกอกถูกใจจะมองตรงไหนก็ดูสวยดี
มาทำปากหวานน้องก็ไม่นานพี่ก็หันตานี
โอ้โห ปากแบะหูกลางแต่มองนานๆเฮ้ยก็ดูสวยดี
แล้วไป
เชื่อพี่เธอดวงใจสนุกสุขีมีพี่คู่ใจ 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 เชื่อพี่เธอดวงใจสนุกสุขีมีพี่คู่ใจ
พี่น้องสนุกกรุณาอย่าลุกขึ้นเต้นนะครับนี่โรงลิเกไม่ใช่ร้านลาบ
บอกตรงว่ารักน้องจังเลยใช่เลยใช่เลยน้องคือคนที่ใช่ ก่อนนี้พี่ไม่เคยรักใครอยากจะสร้างไว้แล้วสนใจจังเลยหุ่นการดาก็เข้าตากับประการหน้าตาก็หวานเลยจังเลยเป็นไปได้จะขอไก่ไก่เกินพี่รักน้อ จังเลยรักน้องบอกตรง
แดนเซอร์ชุดนี้ครับ
น้องในวันจะมาตกแต่งทางออกของเพชรที่ไม่ต้องพะวง
จับตาดูดี
เหรอ
น้องเป็นคนที่เชื่อความซื่อตรงถ้าพี่รักเราที่บอกตรงทัน
เออหายใจไว้
ทัน
บอกตรงว่ารักน้องเต็มทีสาวเอ่ยมาสีเห็นแล้วน่ารำคาญ ก็จึงสลบตุ๊บตับกับแก้มจันสีห้องใจนั้นรักน้องจังเลย
ฝากแดนเซอร์ชุดนี้ไว้ด้วยครับ อาจจะไม่เน้นรูปร่างไม่เน้นการแต่งตัว ไม่เน้นเต้นพร้อมกันเขาไม่เน้นอะไรเลยครับบอก แดนเซอร์ชุดนี้ใครจะหาก็หาได้ครับแต่ผมไม่หา
บอก
ไม่วะนะ
ว่ารักน้องจังเลยใช่เลยใช่เลยน้องคือคนที่ใช่
จะดูเต้นอย่าง
ก่อนนี้พี่ไม่เคยรักใครอยากจะสร้างไว้และสนใจจังเลยก็หุ่นกายตาก็เข้าตากรรมการหน้าตาก็หวานจังเลยจังเลยเป็นไปได้จะขอไก่กายเกินพี่รักน้องจังเลยรักน้องบอกตรง
แน่
วันที่แปดผมดีใจมากที่ไม่ใช่แดนเซอร์ชุดนี้
น้องใน แต่งไทยออกทองเพชรที่ไม่ต้องพะวง น้องเป็นคนที่เธอบอกซื่อตรงถ้าพี่รักน้องที่บอกตรงทัน ทัน
ตรงว่ารักน้องเต็มทีสาวอื่นมาสีเห็นแล้วน่ารำคาญ ก็จึงสลบตุ๊บตับกับแก้มจันสีห้องใจนั้นรักน้องจังเลยก็จึงสลบตุ๊บตับกับแก้มจันสีห้องใจนั้นรักน้องจังเลย
แดนเซอร์นี่มาจากสุพรรณบุรี ดูจากทรงผมครับ เรียกว่าสวยมากนะพวกมึงอะ
ชมการแสดงกันต่อนะครับพี่น้อง
พูดเล่น
คืนนี้ รายการลิเก ศรรามขอเซกูดบาย
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้
สวัสดีครับมิตร
กราบขอบคุณพี่น้องสำหรับบ้านใกล้บ้านไกล